X-in-1 แนวคิดใหม่จากนิสสันที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MReport Channel วงในอุตสาหกรรมครับผม ในสัปดาห์ก่อนเราได้พูดเรื่องการลดต้นทุนกันไปแล้ว แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียด ซึ่งนั่นก็คือ X-in-one ของ Nissan ซึ่งในอันที่จริงแล้ว Nissan เป็นค่ายรถค่ายแรก ๆ ที่บุกเบิก อี วี ในญี่ปุ่นเลยทีเดียว เทคโนโลยีนี้ของ Nissan เป็นอย่างไรมาชมกันครับ
ก่อนจะเข้าถึงเรื่องของ Nissan ผมก็คงต้องขอพูดถึงเรื่อง Modular Design กันก่อน ซึ่งโดยทั่วไปหมายถึงการออกแบบที่แบ่งส่วนต่างๆออกเป็นชิ้นส่วนย่อยๆ ที่แต่ละส่วนถูกเรียกว่าโมดูล และแต่ละส่วนสามารถสลับสับเปลี่ยนนำมาประกอบกันได้หลายรูปแบบ ไปจนถึงการนำมาใช้ร่วมกันได้อย่างอิสระ ซึ่งในเคสของ X-in-one คือแนวทางใหม่ที่ Nissan นำมาใช้ในการพัฒนาระบบส่งกำลังด้วยพลังงานไฟฟ้าในแบบโมดูล โดยแบ่งเป็นแบบ three in one สำหรับ Nissan อี วี และแบบ five in one สำหรับ Nissan e-Power ครับ ผมขอเริ่มที่ three in one กันก่อน ในระบบนี้ Nissan ได้เปลี่ยน สาม ชิ้นส่วนให้เป็นโมดูล ซึ่งก็คือมอเตอร์ อินเวอร์เตอร์ และ รีดิวเซอร์ ส่วนระบบ five in one จะมีเพิ่มอีก สอง โมดูล คือ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือ Generator และเครื่องช่วยเพิ่มกำลัง หรือ Increaser ครับ ซึ่งการออกแบบระบบโมดูลนี้เอง ที่ช่วยให้ระบบส่งกำลังทั้งสองระบบนี้ใช้ชิ้นส่วนร่วมกันได้ ทำให้ Nissan สามารถผลิตชิ้นส่วนต่างๆของรถ อี วี และ Nissan e-Power ได้บนสายการผลิตเดียวกัน ซึ่ง Nissan ตั้งเป้าว่าในปี สองพันยี่สิบหก จะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นอกจากต้นทุนแล้ว ระบบส่งกำลังใหม่นี้ยังมีขนาดเล็กลงราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังทำให้ระบบมีน้ำหนักเบาลง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ลดเสียงรบกวน และการสั่นสะเทือนของรถ Nissan ได้อีกด้วย ไม่เพียงแค่การออกแบบเท่านั้น แต่ระบบ X-in-one ยังลดการใช้ธาตุหายากชนิดหนัก หรือ Heavy Rare Earth ในมอเตอร์ลงเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่าน้ำหนักแม่เหล็กอีกด้วย คงพอเห็นภาพกันแล้วนะครับ ว่า X-in-one คืออะไร แต่ไม่ใช่แค่ระบบส่งกำลังเท่านั้น เพราะนาอากิฮิโร่ ชิบุยะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมระบบส่งกำลังจาก Nissan ได้เผยว่า Nissan มีความพยายามใช้ชิ้นส่วนร่วมกันในยานยนต์อีกหลายรุ่นเลยทีเดียว
ครับ เราคงได้เห็นแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีของ Nissan กันไปแล้ว ซึ่งท้ายสุดผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ใช้รถ เพราะเราจะได้รถที่ดีขึ้นในราคาที่ถูกลงนั่นเอง สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆเช่นนี้ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ